นกยูง้
เย เรามาอยู่ในที่ไหนวะ ที่ไหนสักที่นี่แหละ
อุ้ยน้อยระวังนกจิกนะ
เอ่อ อย่ากระทำชำเรากับผมนะครับ
ไม่
เดี๋ยวสิ จะกลัวนกทำไมเนี่ย เออมีจระเข้มาออกมาก็ว่าไปอย่าง
อุ้ยนกเต็มเลย มันจะจิกไง
เฮ้ย กินอะไรอ่ะ น่ากินจุง yes อู้ยืนเด่นเป็นสง่าเลยเนี่ย ปากแม่งจิกตากูได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเออเออพี่ครับ ช่วยช่วยลงมาหน่อยครับ ผมกลัว
เฮ้ยตัวน้อย
<laughs> โอ้โห เอาซะเต็มที่เลย ป่ะ let's go เฮ้ย ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ น่ารักอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ย มันนกอะไรอ่ะ น่ารักอ่ะ ไปละ กลัวพวกมึงจะ เฮ้ยเฮ้ยชอบนกนี้มากเลย
เฮ้ยมีตัวกระจูหมูด้วย
นกยุง อ้าวเฮ้ย พวกมึงมาอยู่ตรงนี้กันนี่เอง ปล่อยให้แม่มึงอยู่ข้างนอกรองงองแงงอยู่งั้นนะอ๋อ ข้างในมันกินดีกว่านี่หว่า มันผสมผักผลไม้รวมให้ด้วย
อาเต้น
จ้ะ